สำหรับคนที่มีปัญหาคางตัดแบบนี้นะคะนะคะตัวเลือกในกรณีที่บางคนอาจจะไม่อยากผ่าตัดไม่อยากเสริมแบบซิลิโคนเข้าไปนะคะ เราก็จะใช้ Filler นะคะ Filler เติมทำให้รูปคางตรงนี้ค่ะ ดูเรียวขึ้นแล้วก็ดูยาวขึ้นนะคะ อย่างเคสนี้จะสังเกตเห็นไหมคะ คางตรงนี้จะตัดนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ Filler ประมาณสักหนึ่งซีซีเติมตรงนี้ปุ๊บนะคะ คางก็จะดูเรียวขึ้นแล้วก็ยาวขึ้น เห็นผลตั้งแต่หลังทำแบบทันทีเลย โดยที่ไม่ต้องมีระยะเวลาพักฟื้น เพราะว่าหลังทำนะคะ จะไม่มีอาการบวมแล้วก็ ไม่เจ็บมากนะคะ อันนี้คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากผ่าตัดจริงๆ แล้วก็อยากให้รูปหน้าเราดูเรียวแล้วก็ยาวขึ้นค่ะ วันนี้หนึ่งซีซีเราจะใช้ตัว Neuramis นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่มีอย.ของเมืองไทยสามารถที่จะใช้ได้นะคะ เติมครั้งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณสักปีหนึ่งนะคะสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ เราจะเลือกว่าเราจะฉีดตัวไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะต้องดูนะคะ มันจะมี คิว อาร์ code นะคะ เราสามารถตรวจเช็คได้ว่าของที่เราได้นะคะมันเป็นของจริงนะคะ แล้วก็ผ่านอย.นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดจะต้องมีฉลากภาษาไทยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ของแท้จากบริษัทนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่านี่เรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะคะอ่าหลังฉีดทันทีค่ะ ตัวนี้ใช้ไปแค่หนึ่งซีซีนะคะ หลังฉีดทันทีปุ๊บ สังเกตเห็นไหมคะ ตรงคางที่บุ๋มลงไปค่ะ ดีขึ้นนะคะ หน้าก็จะดูเรียวขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ ไม่ต้องรอเลยก็คือหลังทำปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยนะคะ อาจจะมีบวมนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เราสามารถที่จะกลับไปทำงานใช้ชีวิตตามปกติได้เลยค่ะ